ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนมหาชัยนะคะ งวดที่ผ่านมาอาจารย์คนมหาชัยเพิ่นไห้มารู้สึกว่าจะเข้าที่หลักสิบนะคะเพิ่นไห้1หลักสิบบนนะคะ1หลักสิบบนเลขกลับไปออก17บนนะคะ งวดนี้รู้สึกว่าเพิ่นจะไห้มาหน่อยๆนะคะไห้หน่อยก็เก้าเลขเพิ่นบ่ไห้หลายคือเก่านะคะไห้หน่อยๆเน้นๆจะเป็นตัวใดนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะให้ไปชมน้ำกันก่อนจะไปชมงวดใหม่นี่นนทิยาจะให้ ชมงวดที่ผ่านมานะคะของอาจารย์เพิ่นให้แบบใดนะคะ รู้สึกว่างวดที่ผ่านมานี่จะให้เป็นเลขหลายโตนะคะงวดที่ผ่านมาข้างบนหลักร้อยเป็น9นะคะหลักสิบเป็นเลข1นะคะ1หลักสิบเป็นให้1618นะคะเลขออก17นะคะ หลัก6เป็นก็ให้63 64 68นะคะเลขออก417นะคะ ของอาจารย์คนมหาชัยนะคะ แล้วอันนี้ข้างล่างก็บ่เข้านะคะอันนี้โค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายเพิ่นก็ยังยืนยันว่า1อยู่หลัก10บนนะคะก็ยังเป็น14 15 18นะคะเลขก็ออก417บนนะคะ งวดนี้อาจารย์เพิ่นก็ให้หักให้หลักมากคือกันนะคะว่าบนจะเป็นหลักใดล่างจะเป็นหลักใดนะคะนนทิยาจะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่าง อาจารย์คนมหาชัยในงวดวันที่16กรกฎาคม2565นะคะไปฟังน้ำกันเลยค่ะ ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อนนทิยาลืมเปิดกล่อง ข้างล่าง เน้นตัวใดก็ค่ะอาจารย์
ข้างล่างเน้น75กับ
เน้น
25ครับผม
75กับ25
ครับเด่นสุด75ครับผม
เด่นสุด75
ครับผม
นนทิยาขอทวนตั้งแต่แรกเลยนะคะอาจารย์เพราะว่า ลืมเปิดกล้องไหมคะ
ครับ
อาจารย์ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อเว้าเริ่มตั้งแต่เริ่มแรกได้บ่ค่ะว่าเลขข้างบน
ได้
ข้างบนของอาจารย์ คนมหาชัยเนี่ยนะคะงวดวันที่16กรกฎาคม2565อาจารย์เริ่มเลยค่ะนนทิยาขอโทษหลายๆค่ะ เลขเด่นค่ะ
เด่นหลักร้อยเด่นไปที่1ครับ
ค่ะ
จับคู่129ครับผม
ค่ะ129
ครับ รับยิบเด่นบนจะ เด่นที่9ตัวเดียวครับ
ค่ะ
จับคู่ก็มี19
ค่ะ
29
ค่ะ
59
ค่ะ
79
ค่ะ
แล้วก็6 69
ค่ะ
ครับส่วนเด่นล่างกับมีอยู่ เด่นคิดไปที่5ครับผม
หาตัวเดียวมันบ่ค่ะอาจารย์
หาตัวเดียวครับงวดนี้ เด่นหาตัวเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
จับคู่15
ค่ะ
25
ค่ะ
75
ค่ะ
85
ค่ะ
95ครับแต่บทตำนี้แหละครับ
ค่ะ ข้างล่างอาจารย์เน้นตัวใดค่ะ
ข้างล่าง
ค่ะ
เน้นไปที่7 7 5กับ2 5ครับผม
เน้น75กับ25
ครับ
ข้างบน
2 5 เป็นตัวแรก7 5เป็นตัวเน้นที่สุดเลยครับ
อ๋อ75ตัวเน้น75เป็นตัวเน้น25เป็นตัวรอง
ครับบนกับที่กันบนแต่เน้นไปที่29นั่นแหละตัวร่องก็คือ19
ตัวรอง19ตัวเน้น129
ครับ
เลข3ตัวกับหางเดียว129มันบ่ค่ะอาจารย์
ครับเนียนครับถูกต้องครับผม
ค่ะนนทิยาก็ ขอทวนเลขอาจารย์จักน้อยหนึ่ง
ครับ
ค่ะเลขอาจารย์คนมหาชัยงวดวันที่16กรกฎาคม2565อาจารย์ให้เลขเด่นที่1กับ9ผู้ใดมักวิ่งมักแลนคือให้วิ่ง9ตัวเดียวมันบ่ค่ะ เลข3ตัวอาจารย์ให้129หางเดียวแล้วก็เลข2ตัวให้29
ครับเนียนครับ ครับ
19 59 79 69ตัวเน้นจริงๆก็คือ29ตัวรองคือ19สำหรับข้างล่างผู้ใดมักวิ่งมักแลน อาจารย์ให้หาตัวเดียว เลข2ตัวอาจารย์จับคู่ให้ก็จะมี15 25 75 85 95ตัวเน้นของเลข2ตัวล่างคือ75ตัวรองคือ25ตรงกันบ่คะอาจารย์
ครับตรงกันครับผม
อาจารย์เลขทั้งหมดทั้งมวลนี่จำเป็นต้องกลับบ่ค่ะ
ครับคืองวดที่ผ่านมาจะเข่าตัวกลับ
<laughs> ก็เลยจำเป็นต้องกลับนะมันบ่ค่ะ
ครับก็แล้วแต่ FC ครับเพราะว่ามันจะเป็นเหตุสุนิสัยตอนลังเจียคันมันเขามาหางวดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับมันจะเขาตัวกลับ
คันเขาหางวดส่วนมากหางวดนี่ค่ะเขาตรงๆเพราะงวดที่6นี่จะเขาตกกลับทันทีแมันบ่ค่ะ
ครับแนนมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยครับ
อ๋อ ค่ะก็ขอบคุณนะ
กลับก็ได้
ค่ะขอบคุณนะ
กลับก็ได้ได้ก็ได้แต่ที่ครับ
แล้วแต่เพิ่นจะกลับเอาวันบ่ค่ะ
แม่นครับถูกต้องครับผม
ค่ะก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะเด้อที่ส่งแนวทางมาให้นะคะงวดนี้ก็ขอให้อาจารย์โชคดีถูกรางวัลใหญ่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะนนทิยาก็สิให้พ่อแม่พี่น้อง FC ชมอีกรอบนึงนะคะก็จะได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนมหาชัยนะคะในงวดวันที่16กรกฎาคม2565นะคะ งวดนี้เพิ่นให้เลขหน่อยๆนะคะให้วิ่ง ข้างบนกับ9ตัวเดียวเลขเด่นมี1กับ9นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะซูมเราจะอธิบายอีกรอบนึงนะคะ นะคะ อาจารย์คนมหาชัยงวดวันที่16มิถุนา16กรกฎาคม2565นะคะ เพิ่นให้เลขเด่นเลข1นะคะเลขวิ่ง9ข้างบนเลข3ตัวเพิ่นให้หางเดียวคือ129นะคะ เลข2ตัวจับคู่ให้ก็จะมี29 19 59 79 69นะคะ ตัวเน้นของเลข2ตัวก็จะมีเน้นที่29ตัวร่องกับ19นะคะที่นนทิยาขีดเส้นใต้สีแดงไว้นี่นะคะ สำหรับข้างล่างผู้ใดมักวิ่งมักแล่นกับหาตัวเดียวนะคะ เพิ่นจับคู่ให้ก็จะมี15 25 75 85 95นะคะ ตัวเน้นก็คือ7หาที่นนทิยาเขียนไว้นะคะตัวร่องก็คือ2หานะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ รู้สึกว่าอาจารย์เพิ่นจะหาจะมาลางนะคะเลขเพิ่นนั่นบางครั้งก็ เข้าตรงๆบ่ได้กลับนะคะบางครั้งก็เป็นตัวกลับนะคะ นะคะนนทิยาก็จะขอยุติเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนมหาชัยนะคะในงวดวันที่16กรกฎาคม2565ไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ